สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ในคลิปหมอดูเลขเด็ด เอา ลาวพัฒนา จังไดกะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะ ว่างหันลาว ก็บ่ถูกเดือนสกาวถูกอยู่เนาะ ลาว มื้อนี้วัน ลาวพัดเนาะค่ะเนาะ โทรหาเพิ่นเพิ่นโทรมา หมอดูเลขเด็ด เคยเข่า3ตัวตรงห้าน้อยเพิ่นเข่าทุกมือเนาะติดตามได้ทั้งแม่น้องกำแพงเนาะห้าน้อยเข่าทุกมือทุกมือค่ะท่านผู้ชมเนาะ ห้าน้อยเพิ่นน่ะ ลาวเพิ่นก็เข่าโดยเฉพาะตัววิ่งเด้อค่ะเด้อ ตัววิ่ง เข้าตลอดบ่หลุดเนาะ ตัววิ่งตัวลูดเบิ่งประกอบกับเจ้าอื่นก็ได้เนาะ ตัวลูดเพิ่นมาจับใส่กันเลยจะเป็นคู่โตดคู่ตรงเลยเนาะค่ะเนาะ ของ สุดใจบ้างของแม่แหล่บ้างตรงกันจับใช้กันโอ้3ตัวแตก ก็พากันได้หลายหมื่นเดือนจะกาวกับสุดใจเนาะ เอาของสุดใจมาใส่เอาของแม่แหล่มาใส่ เลขเด็ด หมอดูเลขเด็ดมาใส่ เข้ากันค่ะ3ตัวแตกเลย284เนาะ284 เจ๊แดงก็พ่อยได้น้ำเพิ่นอยู่เนาะ ตัววิ่งแต่ละคนมาเบิ่งกันมาใส่กัน ก็หาจับคู่เอาก็มีโชคมีดวงกันไปเนาะค่ะ งวดนี้เพิ่นให้มา2ตัววิ่งกับ2ตัวบนตัวเดียวเนาะ2ตัวล่างตัวเดียวค่ะท่านผู้ชมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมลดราคาในคลิปนี้เนาะ 1,150 บาทลดกันแล้วกันค่ะเจ๊แดงบ่ถูกเลขหาเงินไว้ซื้อเลขก่อนเนาะค่ะเนาะลดราคาบ่มีเงินจ่ายค่าเลขฮ่า อุดหนุนอุดหนุนลดในคลิปนี้คลิปเดียวผู้ใดสิ ฟัง เนาะ พอคลิปไหนก็คลิปนั้นล่ะคันท่านบ่พอท่านก็สิได้ในราคา 1,200 คือเก่าเนาะ ลดเฉพาะผู้ได้ฟังได้เห็นคลิปแต่ละคลิปนี้เนาะค่ะเนาะถ้าท่านเห็นคลิปอื่นจะไม่ได้เนาะค่ะเนาะ คลิปอื่นอาจสิบ่เว้าอาจสิบ่มีหรือสิมีคลิป2คลิปเท่านั้นถ้าผู้ใดเห็นกับซื้อเลยค่ะซอยให้ผิวหน้านุ่มนวลฟื้นฟูผิวดูสภาพผิวร่องน้ำหมากตื่นขึ้นริ้วรอยดีขึ้นตื่นขึ้นนะคะฟื้นฟูสภาพผิวให้กระจ่างให้เด้งให้ดึงเพราะว่า หน้าเฮานี่รู้สึกหย่อนคล้อยหน้ามันก็สิซอบลงเด็กลงหน้าบ่บูมเนาะค่ะเนาะตื่นเช้ามาด้วยครีมตัวนี้หน้ามันจะบ่บูมเด้ นี่เจ๊แดงก็ใส่ตัวนี้ตื่นขึ้นมาหน้าบ่บูมปกติหน้าสิบวมสิบูมบ่ตื่นขึ้นมาหน้าสิโลยสิบวมสิเด้อแต่ถ้าใส่ตัวนี้ตื่นขึ้นมาหน้าคือเก่าฟื้นฟู คือจังท่านบ่นอนนี่เนาะ เอา ไปฟังหมอดูเลขเด็ดนำกันค่ะท่านผู้ชมให้กำลังใจเจ๊แดง แล้วก็สั่งซื้อครีมมาได้ ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ
เห็นไม่เห็นงวดที่แล้วแม่แดงก็ไปลงให้นี่นา
ใช่ใช่เดือนสกาวรับสายพอดีอยู่ด้วยกัน
ไปเที่ยวไหนกันมาเห็นไปอุดรขับรถตะโก้เลย
เออไปกินข้าวค่ะพาเด็กๆไปกินข้าววันหยุดหลายวัน
อ๋อ แม่แดงเอาลาวนะ
ค่ะ
บน9ตัวเดียวอีก
ฮะ
บน9ลาววันเนี้ย
ค่ะบน9ตัวเดียว
แล้วก็ชุดเดียว92
92
ล่าง8ตัวเดียว
ค่ะ
ให้ 85
8 85
แม่แดงลงโทรศัพท์ให้อาจารย์ด้วยนะ
ค่ะค่ะได้ค่ะ
ครับครับ
85โอเคขอบคุณมากๆค่ะอาจารย์
เห็นไม่เห็นงวดที่แล้วแม่แดงก็ไปลงให้นี่นา
ใช่ใช่เดือนสกาวรับสายพอดีอยู่ด้วยกัน
ไปเที่ยวไหนกันมาเห็นไปอุดรขับรถตะโก้เลย
เออไปกินข้าวค่ะพาเด็กๆไปกินข้าววันหยุดหลายวัน
อ๋อ แม่แดงเอาลาวนะ
ค่ะ
บน9ตัวเดียวอีก
ฮะ
บน9ลาววันเนี้ย
ค่ะบน9ตัวเดียว
แล้วก็ชุดเดียว92
92
ล่าง8ตัวเดียว
ค่ะ
ให้ 85
8 85
แม่แดงลงโทรศัพท์ให้อาจารย์ด้วยนะ
ค่ะค่ะได้ค่ะ
ครับครับ
85โอเคขอบคุณมากๆค่ะอาจารย์ ค่ะหมอดูเลขเด็ดเพิ่นก็ให้มาแล้วตามที่เพิ่นบอกเจ๊แดงก็เรียบเรียง เขียนมาให้ท่านผู้ชมเบิ่งจะๆเบิ่งเต็มๆค่ะ บน9ตัวเดียวล่าง92นะคะ อุ้ยบน9ตัวเดียวจับคู่92ล่าง8ตัวเดียวจับคู่85ค่ะท่านผู้ชม จับให้ถูกจับให้เหมาะให้ควร8 9ก็จับมันใส่กันโลดเจ๊แดงว่านะ4ตัวเนาะค่ะเนาะ92 8 5 5เนาะ85 89จับใส่กันโลด9มากกับ92 95 98ไปโลด8มากกับ89 85 82ไปโลดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ จับเวียนให้มันครบเลยค่ะเนาะ โชคดีเฮาก็สิได้ตัวเดียวก็เหมือน100 ใน 1นะ ถ้า10ตัวก็100 ใน 10มีโอกาสสูง20ตัวก็20 ใน 20 100 ใน 20มันก็จะมีโอกาสสูงกว่ากันนะคะซื้อหลายตัวก็มีโอกาสถูกซื้อตัวเดียวโอกาสถูกมันน้อยนะคะเนาะ ถ้าได้ก็ได้หลายก็แม่นอยู่ซื้อ10งวดก็บ่ถูกได้ซื้อตัวเดียวนะแต่ซื้อ20ตัวนี่10งวดก็ยังบ่ใครถูกอยู่ผู้บ่มีดวงเนาะผู้มีดวงซื้อตัวเดียวก็ถูกคือว่าล่ะว่าแต่คนเฮาสิดวงดีพร้อมกันทั่วประเทศจังได๋92ตัวเดียวซื้อมาเบิ่งเจ๊แดงหมื่นคนก็สิซื้อทั้งหมื่นคน คือสิโชคดีแถมเนาะซื้อตัวเดียว เพราะฉะนั้นซื้อตัวเดียวไม่ได้หรอกต้องซื้อหลายตัว นะคะอย่างน้อยก็10ตัวแล้วค่ะจังสิถือมีโอกาสสูงเนาะเนาะ ซื้อตัวสองตัวนี้ความเสี่ยงมันสูงมากเลย เราต้องทำความเสี่ยงให้น้อยลงซื้อจัก20ตัวนี่เนาะ มันก็ได้ทุกงวดได้ทุกงวดเนาะ ประมาณนั้นล่ะถ้าซื้อตัวเดียว มันก็สิ ถูกจังใดเนาะ ถูกกะเคราะห์เท่านั้นแล้วเนาะ ถือว่าโชคใหญ่เท่านั้นแล้ว โชคใหญ่บ่แม่นเคราะห์โชคใหญ่ โชคใหญ่ถูกแล้วก็ไปหาทำบุญถ้าซื้อตัวเดียวถูกนะ ถ้าซื้อเทื่อละ20ตัว30ตัวถูกทุกงวดเก็บกินทุกงวด วันเก็บกินทุกวันเนาะค่ะ ได้น้อยก็ช่างมันแต่ว่ามันถูกบ่อยๆถูกทุกวันนะคะ เนาะคือของห้าลาวฮานอยเฮานี่ล่ะ ซื้อหลายตัวมีโอกาสถูกสูง ได้ทุกงวดได้กินงวดละนิดหน่อยก็เอาเนาะค่ะเนาะ บำรุงสายตากระทักมากค่ะท่านผู้ชมบำรุงสายตาฝ้าฟาง นะคะเบอร์โทรเพิ่นขึ้นให้หน้าจอมีหยังก็โทรหาเพิ่นเด้อค่ะเด้อ มีอะไรก็โทรหาเพิ่นอยากได้อะไรก็โทรหาอยากได้เลขเด็ดเลข2ตัว3ตัวรัฐบาลฮานอยก็โทรหาเพิ่นค่ะฮานอยเพิ่นถูกทุกงวดเด้ แล้วก็บำรุง สายตาด้วยตัวนี้ นะคะ มันก็เป็นอาหารเสริมบำรุงร่างกายทุกส่วนในร่างกายเน้นที่ดวงตานะคะก็บ่ฮู้ล่ะกินละตามันสว่างดีนะคะกินละสว่างดีบ่ผ้าบ่มั่วเนาะ เจ๊แดงก็เริ่มกินแล้ว เริ่มจะกินแล้วค่ะ พอยามใดคือพ่อก็ยังกินนั่นนะ ตามันก็รู้สึก ว่ามันเป็นยุ่งเป็นไง บ่สดใสเนาะค่ะเนาะ อ้าวกินวันละ2 เม็ดหลังอาหารค่ะ อันนี้คือสารกันบูดมันเนาะ นี่ค่ะ สารเก็บความชื้นว่าเป็นสารกันบูด เก็บความชื้น กินแล้วสดชื่นกระปี้กระเป๋า ค่ะแค่เสื่อมแค่แม็กกับแก้ปวด กระดูกปวดข้อปวดเกาลดบวมของเกาเนาะค่ะบำรุงกระดูก คอต่างๆเสื่อม ก็กินได้ค่ะสบู่เจ๊แดงก้อนละ100 บาทค่ะ เจ๊แดงคนเดิมก้อนละ100 บาทตัวนี้ก้อนละ150เป็นสินค้าขายดีแล้วบอกต่อนะคะตัวนี้ถ้าเอา20ก้อนก็ก้อนละ80 บาทค่ะ ก้อนละ80 บาท อยู่สิแถมท่านผู้ชมบ่หแถมสบู่เป็นหยังล่ะห 1,200แถมสบู่เนาะ น้อยใหญ่เนาะ แถมใหญ่ลดราคาดีกว่า แถมสบู่หนึ่ง 1,200แถมสบู่หนึ่งก้อน แถมสบู่ส้มหนึ่งก้อนเนาะ เอาไปยังเหรอหนึ่งชุดแถมสบู่ส้มเป็นได้สองก้อนเลยเนาะ ได้สองก้อนสบู่ส้มได้สองก้อนเนาะ เอาแบบนั้นไปยังล่ะ นะคะท่านผู้ชมเนาะ หนึ่งชุดแถมสบู่หนึ่งก้อนดีกว่ามั้ย เนาะ โปรแลกแจกแถม เอาผู้ใดเบิ่งในคลิปนี้ก็สิได้ล่ะค่ะท่านผู้ชม ขอท่านผู้ชมโชคดีนะคะ ถูกหวยรวยๆไปนำกันค่ะ